อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แม่แพรวพาพี่น้องมาลงทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่นะ มาหาเก็บผักบุ้ง พี่ทักทายพี่น้องเลยจ้า
สวัสดีครับ
จ้า มาเด้อจ้า อากาศยามเช้าอากาศดีๆ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮานี่แล้ว หนาวค่ะพี่น้อง หนาวแล้วเด้อ หนองคายบ้านเฮาหนาวแล้วเด้อ บ้านพี่น้องหนาวหรือยัง อากาศดีดีจ้าพี่น้อง มาเก็บผักบุ้งจ้า มาเก็บผักบุ้ง มาเก็บผักบุ้งไปขายนะจ๊ะ เก็บเช้าๆ ผักบุ้งสิงามตัวพี่น้อง จ้า มา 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 มาเก็บซอยกันจ้า นี่พี่น้อง ยอดงามๆ ผักบุ้งยามนี่มันมันเด้อจ้ะนี่ ผักบุ้งยามนี่มันมันเด้อนี่ มันขนาดเลย แซ่บ ได้แล้ว ของพี่ได้หลายยัง โอ้ นี่เดี๋ยววะ เออ ทางพุ่นก็มี เอาแต่หม่องตื้นๆ นี่ล่ะ เฮาอย่าไปเลิกหลาย น้ำมันเข้ารองเท้า มันหนาว น้ำเข้ารองเท้าแล้วหนาว เอาหม่องตื้นๆ ซะก่อน อันนี้ของแม่แพ้วนี่ นี่ ไปหาเก็บต่อฮะ ผักบุ้งยามแล้งนี่มันแซ่บ มันเนี่ย ผักบุ้งออกดอกนี่ ผักบุ้งยามแล้ง แซ่บ เจอแล้ว นี่ นี่ โอ้ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เด้ ได้หลายเติบแล้ว โอ้ย สะอ่อน งามๆ ทั้งนั้น นี่พี่ นี่ น้องเอ้ย นี่ ไปพี่น้อง โอเคละ มื้อนี้เอาซ้ำนี่ก่อน เพราะว่าเราต้องไปเฮ็ดงานอย่างอื่น เรามีงานอย่างอื่นที่ต้องทำ เดี๋ยวมันจะสาย นี่ก็ 7 โมงกว่าละ ไป มื้อหน้าเราค่อยมาเก็บใหม่ อึ๊บ มื้อหน้าเฮาค่อยมาเก็บใหม่ มื้อนี้เฮาต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานอย่างอื่น นี่ งามๆ พี่น้อง ไป สิไปกำบัดนี้ ทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียน
ไม่อยากใส่อะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอยู่แต่คนจับแม่
เอาอยู่กับพ่อกับแม่ เอาอยู่กับพ่อกับแม่มันฉลาดไหมล่ะ เอาทำไมไม่ไปโรงเรียน วันนี้วันหยุดเหรอ วันอะไรถึงเป็นวันหยุด
แม่ครูบอกอยู่ว่าวันหยุด
โอ้ แม่ครูบอกอยู่ว่าวันหยุด แล้วมันวันหยุดอะไร วันนี้มันวันศุกร์อะ วันนี้วันศุกร์ไม่ใช่เหรอ วันศุกร์อะ รองเท้าก็ไม่ใส่ เหยียบขี้ไก่ไป ไปเร็ว มื้อนี้วันหยังคือบ่ได้ไปโรงเรียน ฮะ เป็นวันอะไรถึงไม่ได้ไปโรงเรียน เฮ้ย มีเด็กไม่อยากไปโรงเรียน หนูไม่อยากไปโรงเรียน หนูจะไปไหน
หนูจะเป็นควาย
ควาย ตายแล้ว อ๋อ ฟังก่อนเด้อลูกผู้ใด หนูไม่อยากไปโรงเรียน หนูอยากเป็นควายว่าซั่น ผู้ใดพาว่า ควายกับแพงเด้อ อีซื้อควายมาเลี้ยงกะได โอ้ หนูอยากเป็นควาย ควายตัวเล็กตัวใหญ่ ฮะ ควายตัวเล็กตัวใหญ่
เอาตัวเล็ก
เอาตัวเล็ก เออ เอาตัวเล็ก งืดหลายพี่น้อง หนูไม่อยากไปโรงเรียน หนูอยากเป็นควาย <laughs> ควายตัวเล็ก เอา หลานข้อยก็สิเป็นควายบัดนี้ <coughs> อยากหัวหลาย ผักบุ้งที่เขาเก็บมา เขาก็สิมากำจ้า กำมัดละ 5 บาทพี่น้อง เขาขายบ่แพงดอก ให้ลูกค้าหลายๆ เลย มัดละ 5 บาท 5 บาท ออเดอร์มาแล้ว 20 บาท ป้ากุ้งออเดอร์มาแล้ว สี่มัด 20 บาท ช่วงนี้ผักบุ้งมันสิหายากแหน่จักหน่อย มันเป็นยามแล้งแล้ว เฮ็ดตากแดดนี่ละ เพราะว่ามันอากาศหนาว อากาศหนาวจ้ะ เฮ็ดตากแดด ออเดอร์มาแล้ว20 บาทจ้า ไป บัดนี้เขามีเด็กน้อยไปนำ น้องไฟเตอร์จะไปขายผักบุ้งกับอา โอเคจ้าใส่ซาเล้งไปค่ะพี่น้อง ไปเฮา
จุดจุด
ขับเป็นเหรอ
ไม่
ไม่เป็น <laughs> เอาก็เอาผักบุ้งมาส่งป้ากุ้งจ้า ผักบุ้งหมดแล้วปิดรับออเดอร์แล้ว เรามาขายผักบุ้งวันนี้ผักบุ้งขายดีหมดแล้ว เอาใส่ถังไว้ให้ป้า โอเค สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ เมื่อนี้เฮาก็ขายผักบุ้งหมดเกลี้ยงเลยออเดอร์มาแบบรัวๆเลย ก็มาขายผักบุ้งกับน้องไฟเตอร์ ไฟเตอร์บ๊ายบายก่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ค้าเล่นเกมพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่จ้า